สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกท่านสำหรับบทนี้คือบทแรกของหลักสูตรการตลาดดิจิทัลคอนเทนต์เพื่อการท่องเที่ยว โดยมีชื่อบทเรียนว่ากระบวนการจัดทำแผนการวางจุดยืนของสินค้า หรือ Brand Value Proposition นะคะ
โดยมีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถอธิบายกระบวนการจัดทำแผนการจัดวางจุดยืนสินค้าได้ นั่นคือวัตถุประสงค์ของการเรียนบทนี้ด้วยกัน
ในแต่ละช่วงการเดินทางของลูกค้านะคะจำเป็นต้องมีความหลากหลายคอนเทนต์จากหลากหลายช่องทาง เพื่อการสื่อสารให้ถูกกลุ่ม แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการวางแผนการสื่อสาร การกำหนดทิศทางกลับเป็นเรื่องที่สำคัญที่นักการตลาดและผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักมองข้าม นั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์จุดยืนที่เรายืนอยู่ก่อน
สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ แนวคิดการทำ Brand Value Position ซึ่งการวาง Brand Value Position นั้นคืออะไร ความหมายของการวาง Brand Value Position ก็คือการวิเคราะห์ การค้นหา การวางจุดยืนของแบรนด์ในโลกดิจิทัลได้อย่างชัดเจน เพื่อกำหนดทิศทาง รูปแบบ สไตล์ในการสื่อสาร ไปยังกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการสื่อสารด้วย เพื่อประโยชน์ต่อการวางกลยุทธ์อื่นๆอาทิเช่นคอนเทนต์ ช่องทาง การซื้อมีเดีย หรือแม้แต่การใช้ผู้ทรงอิทธิพลบนโลกโซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฉะนั้นนะคะเราจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าการทำ Brand Value Proposition เพื่อค้นหาจุดขายของแบรนด์ด้วยประเด็นคำถาม 3 คำถามที่สำคัญ
ไอ้สามคำถามที่สำคัญเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
สำหรับคำถามแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของจุดแข็งของเรา เราทำได้ดีคืออะไรคำถามที่ 2 จุดแข็งของเราที่แตกต่างจากคู่แข่งคืออะไร และสุดท้ายจุดแข็งของเราที่ไม่สามารถมีใครลอกเลียนแบบได้คืออะไร หากเราสามารถตอบคำถามทั้ง 3 ข้อนี้ได้แล้ว ก็จะทำให้เราเข้าใจในเป้าหมายของการทำ Brand Value Proposition ค่ะ
จากนั้นเรามาดูตัวอย่างขององค์กรที่เขาประสบความสำเร็จในการสร้าง Brand Value Position ซึ่งตัวอย่างแรกก็คือบริษัท Google บริษัท Google เนี่ยเขามีพันธมิตรก็คือมุ่งมั่นที่จะช่วยจัดการข้อมูลบนโลกของเรา และทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ ดังจะเห็นได้ชัดเจนถึงสิ่งที่แบรนด์อย่าง Google เนี่ยมีอยู่ก็คือทั้งสินค้าและบริการต่างๆ ที่แทรกตัวเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา บนความมุ่งมั่นที่เขาจะช่วยจัดการชีวิตของเราให้สะดวกขึ้น ซึ่งทุกคนต่างก็เข้ามาใช้บริการของ Google ด้วยกันทั้งนั้น ด้วยความที่ง่าย และความมุ่งมั่นของ Google นี่เองก็ได้กลายเป็นจุดเด่นที่เขาได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ทั้งระบบปฏิบัติการ Android รวมถึง service ต่างๆ อันได้แก่ Google Map Google Earth Google Translate และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้อยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับ
ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือ Grab ซึ่งมีพันธกิจคือความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้ผู้คนเกิดความสะดวกสบายในทุกๆเรื่องของชีวิตประจำวันทำให้ Grab เป็นมากกว่าแค่การเดินทางและการขนส่ง โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากการมองเห็นปัญหาของการไม่มีรถแท็กซี่ในเวลาที่เราต้องการที่จะเดินทาง ผู้ก่อตั้ง Grab จึงคิดสร้างระบบแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ที่มีระบบการเรียกรถแท็กซี่ และพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นบริการ เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตแทบทุกอย่างเพิ่มความสะดวกทั้งการเดินทาง การส่งของ การสั่งอาหาร และบริการสั่งจองสินค้า และพัฒนาบริการให้โดดเด่นหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฉะนั้นหัวข้อถัดไปก็คือกระบวนการในการจัดทำแบรนด์ value position โดยอาศัยเครื่องมือ เราจะมาดูกันว่าไอ้เครื่องมือที่มาช่วยการสร้างแบรนด์ การกำหนดจุดยืนเนี่ยมันเรียกว่าอะไรบ้าง เครื่องมือที่เราจะมาใช้กันเราเรียกว่า value position canvas ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยสามารถออกแบบสินค้าและบริการได้ตรงตามเป้าหมายของลูกค้าที่เราเรียกว่า customer segment ฉะนั้นความต้องการของลูกค้าจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง value position และ customer segment โดยเริ่มต้นที่ลูกค้าและเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ customer profile กับ value map ฉะนั้น 2 ส่วนนี้จะต้องประสานกันเข้ากันได้ดี ฉะนั้นในส่วนของ customer profile หรือฝั่งลูกค้าก็คือความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างแท้จริงนะครับ เราสามารถจัดองค์ประกอบของมันเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือ customer job หรืองานที่ต้องทำในส่วนนี้จะเป็นการทราบความต้องการพื้นฐานของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือลูกค้าเขาต้องการที่จะทำอะไร ส่วนที่ 2 เรียกว่า gains หรือพึงพอใจ เป็นส่วนขยายจาก customer job คือลูกค้าก็จะคาดหวังกับเรา หรือต้องการอะไรจากสินค้าและบริการของเราบ้าง รวมถึงความต้องการเพิ่มเติม ซึ่งถ้าหากมีแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะยิ่งประทับใจกับเรา และกลายมาเป็นลูกค้าประจำของเราด้วย ข้อที่ 3 ก็คือ pains หรือปัญหา ก็คือลูกค้าก็ไม่ชอบอะไร และมีอะไรบางอย่างที่บริษัทหรือองค์กรเราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยง สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากตัวสินค้าเอง หรือแม้แต่บริการของเราเองก็ได้ หรือบางครั้งอาจจะมาจากคู่แข่งทางธุรกิจของเราก็ได้
ในส่วนของ Value Map ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนเช่นกันในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
Product and Service ส่วนนี้ก็จะมองคุณค่าที่มีอยู่ในตัวสินค้าที่จะต้องตอบโจทย์ในส่วนของ Customer Job ซึ่งเป็นการสรุปว่าสินค้าและบริการจะต้องมีอะไรบ้าง คุณสมบัติเป็นอย่างไร แล้วทำกลยุทธ์สร้างความแตกต่างว่าจุดแข็งอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่ง ประเด็นที่ 2 ค่ะก็คือตัว Gain Creator ตัวนี้ก็จะสร้างความพึงพอใจ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง และสร้างความประทับใจให้ลูกค้าจากการใช้สินค้าและบริการ ส่วนสุดท้ายค่ะ Pain Reliever นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาคือสิ่งที่มีเนี่ยสามารถจะไปลบล้างหรือแก้ไขสิ่งที่ลูกค้าไม่ชอบ หรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงตรงประเด็นไหน โดยส่วนเนี้ยจะไปตอบโจทย์ในส่วนของ Pain ที่สำคัญคือเราต้องสามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ได้เข้าใจเกี่ยวกับความหมายแล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ แล้วสรุปว่าไอ้เครื่องมือเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ให้กับแบรนด์หรือองค์กรของเราได้อย่างไร มาดูหัวข้อสุดท้ายสำหรับบทนี้ ก็คือสรุปข้อดีของการทำ value position ซึ่งจะประกอบไปด้วยรายละเอียดดังนี้ ข้อแรกก็คือพนักงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาทำงานไปเพื่ออะไร พนักงานก็จะทราบว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไรบ้าง ฉะนั้นเมื่อพนักงานเขาได้ทราบสิ่งเหล่านี้ครับเขาก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรเองได้อย่างรวดเร็ว เพราะก็รู้ข้อมูล ส่วนที่ 2 ข้อดีที่ 2 ก็คือเราก็จะได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มีความต้องการซื้อสินค้ากับเราจริงๆ ฉะนั้นจะทำให้ลดระยะเวลาในการเสนอขายลูกค้าที่ไม่เข้าใจจุดยืนของเรา หรือไม่เข้าใจในตัว Product หรือสินค้าของเรา บางครั้งถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะมีข้อสงสัยตอบคำถามกับเราต่อราคาเยอะถามบ่อยเกินไป หรือคิดนานเกินไป จนกระทั่งไม่ตัดสินใจซื้อสินค้ากับเรา ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือความง่ายในการสื่อสาร ฉะนั้นถ้าเรามีความชัดเจนในการสื่อสารไปกับลูกค้าหรือพนักงานเขาได้เข้าใจว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ยอยู่ในจุดยืนณที่จุดใด เมื่อลูกค้าเข้าใจตรงกันนะครับว่าองค์กรของเราเนี่ยทำอย่างไร ก็จะทำได้ง่ายขึ้น ยังมีข้อดีอีกบ้างเล็กน้อย
ก็จะมีในเรื่องของการมีจุดขายที่ดีนะคะ หากเราไม่รู้ว่าสินค้าของเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างไรบ้าง เราก็ไม่สามารถที่จะขายสินค้าให้กับลูกค้า ลูกค้าส่วนมากนะคะ เขาก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าตัวเองเขามีปัญหาอะไรนะคะ และก็ต้องการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างความแตกต่างที่คู่แข่งทำไม่ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ความแตกต่างจากคู่แข่งโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่เป็นการนำเสนอในรูปแบบหรือมุมมองที่คู่แข่งไม่ได้ให้ความสำคัญมาก เพื่อให้ธุรกิจเราแตกต่างอย่างมีคุณค่าค่ะ
ครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือจะเห็นได้ว่าถ้าเราสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้ แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนของ Product หรือสินค้าหรือบริการของเรานะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้เปรียบคู่แข่งได้มากทีเดียว ช่วงท้ายของบทเรียนนี้นะครับ ก็จะเป็นการกล่าวสรุปโดยเล็กน้อยว่าการทำ Brand Value Position เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าและพนักงานเข้าใจใน Product และสินค้าของเราทำให้การสื่อสารที่ทางแบรนด์จะส่งถึงไปยังลูกค้า ส่งถึงไปยังพนักงานในองค์กร ก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นก่อนจบบทนี้ก็หวังว่าผู้เรียนจะสามารถอธิบายได้นะครับว่ากระบวนการในการทำแผนการวางจุดยืนของสินค้าเนี่ยมีกระบวนการอย่างไร มีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยเราได้บ้าง ฉะนั้นก่อนจบผู้เรียนสามารถเข้าไปทดสอบหลังเรียนได้ หรือคำถามท้ายบทเรียนได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ